รอบนี้มันเป็นเป็นการ บรรยายต่อยอดจาก ThinkCamp หนึ่งนะครับ แล้วก็ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นการโปรโมท สิ่งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อ่ะ เริ่มเลยฮะ
Session ที่สอง Session นี้แล้วนะครับ
ครับ ก็ผมชื่อเล้งนะครับ เป็นนักศึกษา เป็นจะเป็นคำเดิมของปีแล้วนะครับ ใครที่มาฟังผมเมื่อ ThinkCamp ปีแล้วจะเจอประมาณนี้นะฮะ ที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ คือ ผมกะว่าผมจะบรรยายอะไรดี ผมจะโปรโมทเว็บอะไรดีนะฮะ คือผมทำเว็บอยู่ แต่ผมคิดว่า ถ้าผมจะเข้ามาโปรโมทเว็บ มันก็อาจจะผิดกับสิ่งที่ผมเคยพูดไว้เมื่อครั้งที่หนึ่งนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งผมพูดไว้ว่า ถ้าเราจะทำเว็บของคนไทยเนี่ย เราให้คนไทยใช้เนี่ย เราต้อง เราต้อง สะกิดใจเขานะครับว่าถ้าเราจะมองแค่มุมนักพัฒนาเนี่ย ใช่ครับ เรามีนักพัฒนาอยู่เยอะ แล้วเรามี คนเก่งๆอยู่เยอะมากเลย แต่ว่าณวันหนึ่งที่เราลงไปเจอว่าปัญหาอย่างโปรเจกต์ลิฟต์เนี่ยฮะ ว่าทำไมคนไทยไม่ใช้ห้องสมุดออนไลน์กัน ทำไมเว็บไทยยังอยู่แค่นี้นะครับ ผมจะมาสะกิดตรงนั้นในครั้งแรก แล้วตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ย ผมก็เริ่ม ผมก็เริ่มทำมันขึ้นมานะครับ ทำมันจากอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ เอาจอนู้นเลยใช่ไหมฮะ
รบกวนดูจอนี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ นะครับสไลด์ที่สองก่อนเลยครับ
อ่าครับ ก็ผมก็เริ่มทำมันมานะครับ โดยผมมองว่า ถ้าเราจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราทำมันจริงๆนะครับ โปรเจคเตอร์ มีปัญหา อ๋อ โอเคครับ ก็พูดต่อเลยแล้วกันนะฮะ ก็
เรื่อยๆเลยครับ
คราวนี้ผมก็มองว่า ณตอนนี้นี่นะครับ การที่เราจะ develop หรือว่าพัฒนาเว็บขึ้นมาเพื่อให้มันตรงกับคอนเซปต์ว่าเราจะทำอะไรเพื่อคนไทยจริงๆ นี่คือแนวคิดของผมในตั้งแต่ ThinkCamp ครั้งแรกนะครับ ว่าทำยังไงจะ dev หรือว่าจะนำเสนอแนวคิดเพื่อเว็บไทยเพื่อคนไทยจริงๆขึ้นมานะครับ ผมก็เลยไปคิดว่า แล้วทำยังไงล่ะ เว็บของเรา ถึงจะมีคนเข้า ทำยังไงเว็บของเราถึงจะเกิดเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่สามารถสร้างคนขึ้นมาได้จริงๆนั่นคือคำตอบที่ผมไปหามาตลอดปีกว่าๆนะครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดคำถามดังในสไลด์นะครับ ผมก็ถามว่าเราจะสร้าง community ของคน คนไทยนี่แหละครับ ที่โตขึ้นมาในยุคนี้ก็มันก็มีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วนะครับ จะสร้าง community ยังไงให้คนไทยใช้ได้จริงๆนะครับ ผมก็ไปคิดคิดอยู่นานแล้วผมหาคำตอบไม่ได้ว่า ยังไงดีผมจะทำให้คนเข้ามาเว็บ แล้วให้คนไทยใช้เว็บอย่างเกิดประโยชน์ ผมรู้ว่าคนไทยเล่นไฮไฟติดอันดับ ห้า ของโลก ผมรู้ว่าทุกวันนี้ก็ยังเล่น Facebook กันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีแนวคิดดีๆแฝงอยู่ในเว็บพวกนั้น แต่ถามว่าเราจะรักษาความเป็นไทย หรือว่าเราจะรักษาแนวคิดของคนไทยหรือสิ่งที่คนไทยมีอยู่ แล้วทำให้คนไทยอ่ะเอาไปพัฒนาคนไทยด้วยกันเองได้ยังไงนะครับ ผมก็เลยย้อนกลับไปมองนิดหนึ่งว่าในหลวงเคยบอก ในหลวงเคยบอกว่าเอ่อมันเกินไปแล้วครับ มันคูลดาวน์แล้วครับ พี่ครับช่วยกลับสไลด์ก่อนหน้าครับ เมื่อกี้มันข้ามไปแล้วครับ ครับ ผมก็เลยกลับไปดูแนวคิดของในหลวง ในหลวงบอกว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา มันเป็นคำเหมือนคำโบราณคำของผู้ใหญ่นะครับ แต่ผมไม่เป็นเด็กคนหนึ่งผมก็เรียนอยู่ ผมว่าคำนี้มันน่าจะมีความหมายมากกว่านั้นนะครับ ผมมี background มีแรง support ที่ค่อนข้างดี ผมรู้สึกผมโชคดีตรงนั้น ที่ผมได้เข้าใจคำนี้จนได้ ผมตีความคำว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาเข้ากับเว็บได้ยังไง ผมตีความว่าคำนั้นมันหมายถึงว่าการที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างอย่างเข้าใจมัน แล้วก็ตั้งใจทำมันนะครับ นี่คือจุดที่มาของเว็บไซต์ของผม ชื่อว่า do dot in dot th หรือว่า do in Thai นะครับ ผมก็เลยบอกว่าแล้ว community จริงๆเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะตั้งใจทำอะไรอย่างเข้าใจและตั้งใจทำมันเนี่ย ผมเลยคิดว่าแล้ว community คำว่าชุมชนคำว่าสังคมออนไลน์ หรือว่าสังคมเนี่ย เครือข่ายสังคมเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วผมก็เลือกคำตอบได้ว่าผมจะ back to basic คำว่า back to basic ของผมคือสังคมมันเกิดจากคนหนึ่งคน ไปเจอคนอีกหนึ่งคน เกิดความปฏิสัมพันธ์กัน และไปเจอผู้คนไปเรื่อยๆ นี่คือความหมายของสังคม ผมก็เลยเลือกที่จะสร้างสังคมในรูปแบบนั้น โดย โดยการนำคนเข้าไปหาคน ไม่ใช่นำคนเข้ามาหาเว็บ นี่คือแนวคิดของผม แนวคิดแรกของ Do in Thai เอาคนไปหาคนเพื่อสร้าง community ของคน แล้วนำ community ของคนเข้ามาในเว็บ ไม่ใช่เรียกคนเข้ามาในเว็บ นั่นคือไอเดียของผม ผมก็เลยสร้างโครงการแรกขึ้นมาตลอดประมาณหกเดือนที่ผ่านมา ชื่อว่าโครงการเด็กไทยไอที ผมทำอะไรครับ ผมแบกเป้ไปตามโรงเรียนต่างๆโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ ไปบรรยายคอมให้เด็กๆฟัง คอมที่ผมบรรยายให้เด็กฟังกับที่ผมแบกเป้ไปทุกอย่าง ผมลงทุนเพื่อที่บอกเขาว่า ไอที และอินเทอร์เน็ตมันคืออะไร ผมไม่ได้สอนเขาเล่นไฮไฟ ผมไม่ได้สอนเขาเล่น Facebook แล้วผมไม่ได้สอนความรู้ที่มีในห้องเรียน ผมสอนเขาในความรู้ที่อะไรที่เป็นความรู้ ไอที ที่จนวันตายเขาก็ใช้ได้ และทุกครั้งที่ผมไปบรรยาย ผมจะสอดแทรกความเป็นไทยและคุณธรรม เช่นปรัชญาของในหลวงที่เด็กเข้าใจได้ เพราะผมก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกัน ผมจะสอดแทรกความเป็น community เพื่อให้เขาเห็นคุณค่าว่าวันหนึ่งเมื่อเขาเติบโตขึ้นมา เขาจะสามารถเข้ามาอยู่ในที่ที่ออนไลน์ แล้วเขาสามารถสร้างที่ออนไลน์แห่งนั้น เป็นที่ที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้มากกว่าการที่แค่เจอเพื่อน นั่นคือแนวคิดแรกของผม คราวนี้ผมก็เลยคิดว่าแล้วตลอดตอนนี้ผมไปมาทั้งหมด สี่สิบสาม โรงเรียน แต่ถ้านับครั้งที่บรรยายจริงๆเนี่ยมากกว่า หกสิบ ครั้งนะครับ ตามโรงเรียนต่างๆ ผมก็พบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ ในการทำเว็บของคนไทย หรือว่าการทำเว็บ community หรือว่าเว็บสังคมออนไลน์เพื่อคนไทยจริงๆ สิ่งสำคัญสิ่งนั้นมันคืออะไร น้องๆทั้ง สี่สิบสาม โรงเรียนหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าผู้ใหญ่ทั้ง สี่สิบสาม โรงเรียนที่ผมไปไปเจอมา เขาบอกผมว่าการที่เอาคนเข้าไปสร้าง community เนี่ยนะครับ ผมเป็นคนคนเดียวผมไม่มีแรงทำให้มันยิ่งใหญ่อะไรได้เลย แต่ผมเดินเข้าไปสอนเขา ผมไม่ได้ไปสอนเขาว่า คุณต้องจับปลาแล้วคุณต้องทำปลาปรุงเป็นอาหารอะไร ผมไปบอกเขาว่าคุณจับปลายังไง แล้วท้องถิ่นคุณควรจะจับปลายังไง เหมือนผมไปหาแกนนำขึ้นมาในโรงเรียนต่างๆ แล้วทุกวันนี้ผมมี feedback มีอีเมลกลับมามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ อีเมล ที่พร้อมที่จะส่งเสริมดูอินไทยของผมนะครับ สองปีที่ผมฝันว่าผมจะทำสังคมออนไลน์ในเว็บขึ้นมาให้ได้ แต่มันเป็นสังคมออนไลน์ที่ดีแล้วก็ทำเพื่อเด็กจริงๆ เพื่อคนไทยจริงๆ หนึ่งปีของการที่ผมคิดแล้วผมหาคำตอบของผมให้ได้ว่า ผมจะทำมันเพื่ออะไร แล้ว concept ของมันจริงๆคืออะไร อย่างที่พี่อูบอกแต่แรกครับ เราต้องรู้แนวคิดต้องรู้พื้นฐานว่าเราคิดจะทำเว็บอะไร ผมคิดได้แล้วครับ แล้วหกเดือนที่ผมเริ่มทำมันมานะครับ ผมไม่ได้โปรโมทอะไรเลยนะครับ ผมก็เริ่มทำของผมไปเรื่อยๆ แล้วผมคิดว่าวันหนึ่งเมื่อมันอยู่ตัวแล้วผมเปิดมันออกมาจริงๆ ผมเชื่อว่าทุก feedback ที่อยู่ในอีเมลผมตอนนี้ทุกโรงเรียนที่ผมได้ไปตอนนี้หรือทุกเด็กทุกคนที่เขา get idea และเห็นคุณค่าของสิ่งที่ผมให้เข้าไปเนี่ย วันหนึ่งเขาจะเข้ามาที่ดูอินไทย และวันนั้นผมเชื่อว่ามันจะยืนอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง หมายถึงว่าดูอินไทยมันจะยืนอยู่ได้ด้วยตัวมันเองทำไมผมเชื่อ เพราะผมก็ยังทำมันอยู่ไงฮะ ผมก็ยังคิดว่าไม่ว่าผมจะมีชีวิตอยู่ถึงเมื่อไหร่ ผมก็ยังจะทำโครงการนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็ได้คำตอบจนได้ว่าคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา มันมีค่าคือความยั่งยืน ฉะนั้นคำตอบที่ผมอยากบอกก็คือ ถ้าเราจะทำเว็บขึ้นมาครับ ในมุมผมมันจะเป็นเว็บของโซเชียลมากกว่า แต่ผมคิดในมุมว่า ถ้าเรามองมุมโซเชียลเนี่ย ผมก็อยากทำโซเชียลดีๆให้คนไทย ผมมีความรู้ด้านไอทีผมก็อยากเอาความรู้ไอทีผมลงไปช่วยเขานะครับ ให้มันเกิดประโยชน์ ดังนั้นมันจะยั่งยืนได้ ถ้าผมเข้าใจสิ่งที่ผมทำอยู่ ผมเข้าถึง community ที่ผมต้องการให้เขาเข้ามา และผมก็ไปพัฒนาสิ่งเหล่านั้น ด้วยแรงเล็กๆของผม และผมเชื่อว่าผมจะบอกทุกคนว่าอย่างนี้ครับ มันจะไม่ใช่เว็บเล็ก ๆของผม แต่มันจะเป็นเว็บเล็กๆของทุกคนที่สามารถเข้ามาได้ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรดีๆในสังคมผมต้องการทำอะไรดีๆ ผมเลยตั้งชื่อเว็บไว้ด้วยว่า Do in Thai คือการที่ไม่ได้แค่คิดครับ แต่คือการลงมือทำ ผมพยายามจะสร้าง community ที่ทุกคนต้องมาลงมือทำ มาลงมือสร้างกลุ่มขึ้นมาในเว็บของผม แล้วใครอยากทำอะไรดีมาทำ ใครมีไอเดียดีมาเสนอในเว็บผม แล้วสักวันหนึ่งเราจัด activity ขึ้นมาเพื่อทำมันจริงๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นผมก็ไม่ได้อยากโปรโมทอะไรจริงๆนะครับ ก็คือผมอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวของผมเอง เอ้ยในตัวของมันเองนะครับ ตัวผมเองก็พยายามเห็นคุณค่าในตัวมันแล้วก็ยังพยายามทำมันต่อไป ดังนั้นถ้าทุกคนในที่นี้นะครับ อยาก support หรือว่าสนับสนุนอะไรก็มาช่วยกันได้นะครับ ที่ Do in Thai ณวันนี้ในตัวเว็บเองก็มีมีบล็อกมีโปรไฟล์ส่วนตัวให้คุณได้ใช้เต็มที่นะครับ มีกลุ่มให้ตั้งได้ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลุ่มของ เอ็ก เอ็น เอ นะครับ คนเขียนเกมของฝั่ง Microsoft เขาก็เริ่มมาใช้กลุ่มในเว็บของผมเพื่อสร้าง develop กลุ่มในการพัฒนาเกมขึ้นมานะครับ ก็เริ่มมีบ้างแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมมานำเสนอก็คือไม่ได้ไม่ได้มานำเสนอตัวหน้าเว็บนะครับ ก็คือมานำเสนอว่าแนวคิดที่ผมต้องการทำแล้วผมคิดว่าแน่นอนมันคือส่วนหนึ่งที่ผมไปเจอมา แล้วผมคิดว่าคนไทยน่าจะได้รับรู้มันว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คนไทยยังขาดหรือว่าเด็กไทยยังขาดอยู่ในการพัฒนาเว็บมันคืออะไรนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยกันกับ do dot in dot th ครับ ขอบคุณครับ
เลยครับช่วงเวลาถามตอบ
ถามได้นะครับ
แล้วที่บอกไปที่โรงเรียนนี่คืออยู่ดีๆเราส่งหนังสือไปแล้วครับว่า
เอ่อใช่ครับช่วงแรก
ยังไง อยากอยากรู้ว่าอยากรู้ว่า
ช่วงแรกส่งหนังสือไปในนามโครงการ ซึ่งช่วงแรกๆค่อนข้างทุลักทุเลก็คือผมส่งหนังสือไปแล้วเขาไม่รู้จักผมว่าผมเป็นใครนะครับพอผมไปได้ประมาณสักยี่สิบโรงเรียน ก็ไม่ต้องส่งหนังสือแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับอาจารย์เขาก็บอกต่อว่าไอ้เนี่ยดีบรรยายดีได้ความรู้ได้คุณค่าอะไรเงี้ยครับ ทุกวันนี้ก็คือจะเป็นการส่งหนังสือเข้ามาหาผมมากกว่า ให้ผมไปตามเรียนต่างๆนะครับ
แล้วค่าใช้จ่ายนี่ก็คือ
ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะออกเองครับ
มีคำถามอื่นอีกไหมครับ
ถามได้แล้วก็ช่วย feedback กลับมาได้เลยนะครับ ว่าควรจะ develop ไงหรือว่าคือผมรับ feedback เต็มที่ฮะ ควรจะนำเสนอในด้านไหนอะไรไงนะครับ แต่ก็อาจจะแคบไปนิดนึงเพราะว่าผมยังไม่ได้นำเสนอในตัวแนวคิดในเว็บจริงๆนะครับ แต่อันนี้เป็นแนวคิดในด้านโซเชียลครับผม
ส่วนใหญ่หัวข้อที่พูดเนี่ยคือเราคิดหรือว่าคนที่ต้องการให้เราไปพูดเนี่ยขอมา
ทุกครั้งที่ผมส่งเอกสารไปผมจะมีหัวข้อประมาณหกสิบหัวข้อ ที่ใช้เวลาพูดได้ในสามชั่วโมงแล้วให้เขาเลือกว่าเขาอยากฟังอะไร ซึ่งทุกหัวข้อผม ผมเชื่อว่ามันไม่มีในในโรงเรียนนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเป็นหัวข้อที่ที่เด็กเขาโอเคที่จะ support มา เช่น เอาง่ายๆก็อย่าง Google เงี้ยฮะผมไม่ได้ไปสอนเด็กใช้ Google Search อย่างเดียว ผมไปสอน Google Search ทั้ง Find Doc สอนใช้ Google Map Google Translate อะไรเงี้ยครับ ที่มันเกิดประโยชน์แล้วเห็นภาพขึ้นมาจริงๆ
หัวข้อแบบไหนที่คนชอบที่สุดครับ
หัวข้อแบบไหนที่คนชอบที่สุดเหรอครับ เป็นด้านมืดของสังคมออนไลน์ครับ เพราะว่าไปเปิดโปรโมทโชว์ไปเปิดอะไรนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ไปเปิดแนวอะไรไม่ดีให้เขาเห็นแล้วเขาควรจะป้องกันตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ ครับผม Target Group Target Group เป็นม.ปลายครับ แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเข้าไปราชภัฏกับมหาวิทยาลัย อย่างอาทิตย์หน้าก็ไปจุฬาอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่มเริ่มไปเรื่อยๆ คิดว่าวันหนึ่งมันน่าจะโตขึ้นไปเรื่อยๆของมัน โอเคครับ มีอะไรเดี๋ยวคุณนักรอบได้ครับ ช่วย feedback กลับมาเยอะๆก็ดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้เป็นของที่ระลึกนะครับจากดอทอะไรนะครับ ครับ